ข้อใดสื่อความหมายกำกวม ความหมายกำกวมก็คือไม่ชัดเจน ตีความหมายได้หลายแบบ มาดูตัวเลือกกันครับ ข้อหนึ่ง เจาะเลือดตรงไหน คำว่าตรงไหนเนี่ยเป็นคำถามที่ผู้ถามอาจจะต้องการคำตอบเป็นสถานที่ เช่น โรงพยาบาล หน่วยให้บริการเคลื่อนที่ หรือไปเจาะกับคุณหมอคนสวยคนนั้นได้เลยครับ แต่ในอีกแง่หนึ่ง คนถามอาจจะต้องการคำตอบเป็นตำแหน่งบนร่างกายก็ได้นะ เช่น เจาะเลือดที่ขาหรือเปล่า หรือที่แขน หรือเจาะตรงปลายนิ้ว แนวทางในการตอบจึงสามารถแบ่งออกได้เป็นสองจำพวกใหญ่ๆครับ นั่นคือตอบเป็นสถานที่ หรือตอบเป็นตำแหน่งบนร่างกายก็ได้ ดังนั้นเจาะเลือดตรงไหนจึงเป็นการสื่อความหมายที่กำกวมครับ ข้อสอง คุณบริสุทธิ์อยู่ไหม บริสุทธิ์ในที่นี้อาจหมายถึง ชื่อของคนคนหนึ่ง คุณบริสุทธิ์อยู่ไหมครับ ผมมีธุระจะคุยกับเขาอ่ะ หรือในอีกความหมายหนึ่ง คุณบริสุทธิ์อยู่ไหม อาจจะเป็นคำถามออกแนวทะลึ่งทะลึ่งหน่อย คือเป็นการถามถึงประสบการณ์ทางเพศนั่นเองครับ คุณยังซิงหรือเปล่านั่นแหละ ดังนั้นข้อนี้ก็กำกวมเช่นกันครับ เขาเป็นทนายชื่อดัง คำว่าชื่อดังอาจจะหมายถึงคนมีชื่อเสียงก็ได้ใช่ป่ะ ทนายคนนี้ทำคดีใหญ่ๆหลายคดีเลย ทำให้เขาเนี่ยมีชื่อเสียง เป็นทนายชื่อดัง หรือในอีกความหมายหนึ่งดังเนี่ยอาจจะเป็นชื่อเล่นของเขาก็ได้ จริงป่ะ นักร้องชื่อดังก็ยังเคยมีมาแล้ว ทนายชื่อดังก็น่าจะมีเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> สรุปว่าข้อนี้ก็กำกวมครับ ข้อสี่ รับทำลายไม้ ทำลายเนี่ยอาจจะหมายถึงทำลวดลายก็ได้นะ แกะสลักไม้เป็นลวดลายต่างๆ หรือลงสีเป็นลวดลายไม้ก็ได้เหมือนกัน หรืออีกความหมายหนึ่งที่แตกต่างกันไปเลยก็คือทำลายที่หมายถึงทำลายทิ้งอะครับ ก็ได้เหมือนกันใช่ป่ะ เออ ข้อนี้ก็กำกวม สุดท้ายข้อห้า ปลูกข้าวอย่างเดียวแน่นอนครับ คงจะหมายถึงการปลูกแต่ข้าวอย่างเดียวเลย ไม่ทำอย่างอื่นอีก ปลูกแต่ข้าวแต่ข้าวแต่ข้าวอยู่นั่นแหละ แต่ในอีกความหมายหนึ่งเนี่ยอาจจะหมายถึงการปลูกข้าวชนิดเดียวก็ได้นะครับ ปลูกข้าวอย่างเดียว อาจจะหมายถึงปลูกแต่ข้าวเจ้าอย่างเดียว ไม่ปลูกข้าวเหนียวเลย หรือปลูกแต่ข้าวเหนียวอย่างเดียวก็ได้ ดังนั้นข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่สื่อความหมายกำกวมเช่นกันครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ข้อที่สื่อความหมายกำกวมอีกข้อก็คือคำถามครับ กำกวมยังไง ก็กำกวมตรงที่ไม่บอกให้ชัดเจนไงครับว่า ข้อนี้มันมีคำตอบที่ถูกต้องกี่ข้อ ตอบได้ข้อเดียวหรือหลายข้อ เล่นทำเอาน้องๆหลายคนงงกันใหญ่เลย เอาละครับน้องๆ ข้อสอบ TGAT โดยเฉพาะ TGAT สอง เนี่ย มันคือการคิดอย่างมีเหตุผลใช่ปะพี่อยากให้น้องลองสังเกตชื่อภาษาอังกฤษมันหน่อย มันคือ critical and logical thinking นะฮะ โดยเฉพาะอีตรงคำว่า critical เนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ใหม่มากๆสำหรับน้องๆ คำนี้ถ้าแปลเป็นไทย มันก็คือการคิดเชิงวิพากษ์บ้างก็เรียกการคิดอย่างมีวิจารณญาณ เอาง่ายๆมันก็คือการคิดไตร่ตรอง หาเหตุผล โดยหาข้อมูลต่างๆ มาอ้างอิงความคิดเห็นของตนเอง ไม่ตัดสินใจเชื่อ เพียงเพราะว่าคนอื่นบอกให้เชื่อ ไม่เชื่อเพียงเพราะเป็นสิ่งที่เชื่อตามๆกันมา รู้จักตั้งคำถาม และเรียนรู้ที่จะหาคำตอบ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในยุคปัจจุบัน ยุคนี้ยุคที่ข้อมูลข่าวสารกระโจนเข้าหาเราไม่เว้นในแต่ละวัน Critical Thinking จะเป็นทักษะที่ช่วยคัดกรองข้อมูลให้เราได้ ซึ่ง Critical Thinking ในรูปแบบของข้อสอบจากทปอเนี่ยมันถูกแบ่งออกเป็น สี่ ลักษณะครับ คือ ภาษา ตัวเลข ภาพ และข้อมูล ปีนี้พี่นกหวีดก็ยังออกเดินสายติว TGAT ให้กับน้องๆทั่วประเทศเช่นเคยนะครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันที่โรงเรียนนะครับ บ๊ายบาย